ส่วนเกาหลีเหนือบทบาททางเศรษฐกิจที่น่าจับตามองก็คือ การเป็นทางผ่านครับ มีการพูดถึงการเชื่อมต่อโครงสร้างพื้นฐาน อย่างสะพานข้ามแม่น้ำทูเมน หรือทางรถไฟที่รอยเตอร์สรายงานว่ากำลังก่อสร้างกันอยู่ ถ้าสำเร็จเนี่ยเกาหลีเหนืออาจจะกลายเป็นฮับขนส่งสินค้าระหว่างรัสเซียกับจีนได้เลย
อ๋อ เป็นเฮลเชียมให้
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจมากๆก็คือข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมจาก Beyond Parallel ของ ซี เอส ไอ เอส นะครับ ที่ชี้ว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ย มีการขนส่งถ่านหินแล้วก็น้ำมันจากรัสเซียไปเกาหลีเหนือ เพิ่มขึ้นแบบชัดเจนเลย
โห มีหลักฐานเลย
ครับ ซึ่งมันไปสอดรับกับทฤษฎีอาวุธแลกพลังงาน Arms for Energy ที่หลายฝ่ายเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง
อืม
มีความเป็นไปได้สูงครับว่าเกาหลีเหนือกำลังใช้ทรัพยากรธรรมชาติแลกกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน หรืออาจจะรวมถึงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษจากทั้งรัสเซียและจีน นอกจากนี้ก็ยังมีกรอบความร่วมมือเดิมอย่าง Greater Tumen Initiative หรือ จี ที ไอ ที่ถึงแม้จะเอ่อมีความท้าทายในการดำเนินการอยู่นะครับ แต่ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งที่อาจจะถูกนำมาปัดฝุ่นใช้ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ได้ ถ้าสถานการณ์มันเอื้ออำนวยนะครับ ตามข้อมูลจากวิกิพีเดีย
นอกเหนือจากเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจพลังงานที่เราคุยกันไปแล้ว อีกนิดอีกที่น่าสนใจก็คือเรื่องอุดมการณ์ร่วมกันของพวกเขานะคะ มันสะท้อนอะไรบ้างคะ ดูเหมือนการรวมตัวของกลุ่มอำนาจนิยมเพื่อส่งเสียงคัดค้านแนวคิดประชาธิปไตยตะวันตกหรือเปล่า การจัดพาเหรดการกล่าวสุนทรพจน์เก่าปางก็เหมือนจะเน้นสร้างความชอบธรรมภายในประเทศเป็นหลัก อย่างที่ The Guardian กับ ซี เอส บี เอส วี ยู บี วิเคราะห์ไว้นะคะ
ใช่ครับ มีมุมมองจากนักวิเคราะห์บางส่วนอย่างที่ Chatham House เขาแสดงความเห็นผ่าน The Guardian ว่า อาจจะมองได้ว่าเป็นการจัดฉากทางการเมืองเพื่อเป้าหมายเฉพาะหน้า มากกว่าจะเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นจริงๆก็ได้
แค่ตัดฉากอีกแล้ว
ครับ แต่ถึงแม้จะเป็นการจัดฉากนะครับ มันก็ส่งสารเชิงยุทธศาสตร์ที่ดังและชัดเจนมากๆ ไปยังสหรัฐและก็พันธมิตรตะวันตกว่า พวกเราไม่ได้โดดเดี่ยว และพร้อมจะยืนหยัดต้านแรงกดดันนะคำพูดของผู้บริหารก๊าซพรอมที่รอยเตอร์สอ้างถึงก็สะท้อนแนวคิดนี้นะครับ ที่ว่าจีนจะไม่ยอมต่อการคว่ำบาตรของสหรัฐอะไรแบบนี้
อืม สันสานชัดเจน
แน่นอนครับ